สวัสดีค่ะ จันทราชาแนล วันนี้เราจะมาทำพิซซ่า เราสิมาเฮ็ดพิซซ่า บ่แม่นข้อยเฮ็ดเดะ พ่อบ้านใจกล้าเฮ็ด อันนี้ก็คือเป็นแป้ง แป้งสำเร็จนะคะ บ่ได้นวดแป้งเอง แป้งสำเร็จ แล้วก็ลงโทมัโต้
Du musst Mozzarella schneiden.
ทำกินแบบ ง่ายๆ
Ja, das.
ทาให้ทั่วถึงอันนี้ Das auch, diese auch, Mozzarella. เราก็จะมาหั่นเนี่ยค่ะ มาสเลล ก็จะมี มีเห็ด มีหัวหอม แล้วเราก็จะมาโรยหน้าเป็นขั้นตอน ใส่เยอะๆ มักพวกเป็นชีสเป็น
Noch mehr oder was? Jetzt noch von dem. Da ist der. Oh.
ไว้ Schon lange besser nicht.
Das ist so nicht. Wobei doch, das ist schon gut. Schau. Dann verteilst du ein bisschen Knoblauch.
แล้วก็ใส่ กระเทียมลงไปนะคะ ใส่กระเทียม
Dann machst du, wenn du willst,
หน้าพิซซ่ากันแล้วแต่คนมักเนาะจ๊ะ
ein bisschen.
อันนี้ทางบ้านหลังนี้มักกินเห็ด ใส่เห็ดแล้วก็จะใส่อัน เน้นผัก ใส่หัวหอมลงไป หัวหอมใหญ่ หั่นหั่น อยู่ต่างประเทศเขาเจ้าจะมี ก็อยู่ไทยก็จะมีคือกันล่ะจ้ะเนาะ มันก็มีหมด แป้งสำเร็จ เริ่มจะ ก็จะเอ็กตร้า เอ็กตร้า เอ็กตร้ามะเขือเทศ ใส่ลงไป แล้วแต่ชอบ อืม แค่พูดก็น้ำลาย ไหลแล้ว
Und jetzt fehlt noch Schinken, natürlich. Du kannst jetzt auch noch Artischocken drauf tun.
นี่
So. Und dann
แล้วก็ใส่ปลาอิตาลีลงไป คือจังปลาร้าเนี่ยละจ้ะ ใช่ไหม คือจังปลาร้าเขาเนี่ย ใส่เป็นหน้าพิซซ่า Das diese sei auch Mark Alice นะ Ja.
Ist fertig. Es kommt dann anders.
แล้วก็ใส่โอลิฟไหมนี่ เอาโอลิฟลงไหมนี่ แม่โอลิฟ เขาจะทำหน้าปลาแซลมอน แล้วก็ใส่แซลมอนนิดนึง แล้วแต่มัน เขาจะเฮ็ดหน้าใดก็ได้เนาะจ๊ะ เป็น เป็นสี่ส่วน หน้าเฮ็ดหน้าปลา หน้าแซลมอน
Genau.
ปลานี่กินกับพิซซ่าแซ่บแซ่บคือจังปลาร้าเฮานี่ล่ะ
Und jetzt Schinken auch noch rein.
ต่อ bisschen.
แล้วก็ใส่ olive nicht so viel เก่า บอกเขาว่าใส่บ่ต้องหลาย เพราะว่าบ่มัก นี่ olive นี่แฟนจะเป็นคนมักมากเลย อันดำๆจักแซ่บปานใดแล้วแต่คนมัก เพิ่มเนื้ออีก เอ็กต้าให้ลูกสาว เพราะว่าลูกสาวสิบ่ค่อยกินจั่งซี้ จะกินแบบมีเนื้อมีอะไรด้วย Schinken อ๋อ Kann man auch Carbonara machen Schinken ใส่เยอะๆ จะได้อร่อยอร่อย นี่ แล้วก็ใส่ pepper นะคะ ลงไป ใส่ซอสไว้นี่ ฮะ นี่ ไม่ that's so close that's เดี๋ยวเกลืออันที่ใส่ปาน Nicht so viel เหรอ Das ist so ใส่เกลือโรยให้มันมีรสชาติหน่อยนึง แล้วก็ใส่น้ำมันอะไรนะ Olive oil เหรอ Olive oil
Mit Basilikum drin.
เป็นเหมือน อะ
Und was der nicht darf fehlen, ist klar.
น่ายใส่ด้วยเหรอ แล้วก็ใส่เป็นอ่า อ่า ใบอะไรนะ ใบกะเพราแห้ง อืม ใบกะเพราแห้งใส่ให้มันมีกลิ่นหอม เบิงเบิงพี่น้องมุนอุยปุยอยู่พิซซ่า ก็จังสิละนาพิซซ่านาตามใจชอบโสเสร็จยัง แล้วเราก็จะมาเข้า ไมโครเวฟ
Sicher nicht in den Ofen denken.
เออไม่ <laughs> ไมโครเวฟใหญ่หันละทางเตาตู้อบ โอเคค่ะ งั้นก็แค่นี้แล้วนะคะ มาดูพิซซ่ากัน